โอป้าคะอยากไลฟ์สดแต่ว่าอยากจะเล่าเรื่องในแบบของตัวเองที่ตัวเองถนัดจะมีคนฟังหรือเปล่าคะคำตอบคือมีครับเรามีคนของเราเสมอนะครับถ้าเรากังวลว่าจะมีใครฟังไหมยกตัวอย่างแล้วกันนะวันนี้เนี่ยคุณคิดว่าธรรมะมีคนฟังไหมครับมีเขาก็จะมีกลุ่มที่คนที่ชอบธรรมะหรือเรียนรู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้กลุ่มคนที่ชอบแบบเฮ้ยทำอาหารเนี่ยมีไหมมีครับกลุ่มคนที่ชอบสัตว์เลี้ยงมีไหมมีคุณสังเกตไหมครับว่าชีวิตเราเนี่ยมันเป็นเหมือนแผนกเลยนะเวลาที่คุณจะเข้าไปห้างสรรพสินค้าก็จะมีแผนกอาหารนะครับแผนกเครื่องใช้ไฟฟ้าแผนกต่างๆแน่นอนครับคนทุกคนอาจจะไม่ได้เข้าทุกแผนกคนทุกคนก็จะชอบไปยังแผนกที่ตัวเองชอบถูกไหมครับคุณก็มีคนของคุณครับคนก็จะเข้าแผนกของคุณเช่นเดียวกันอย่าได้กังวลใจไปการไลฟ์สดให้ปังและยอดเยี่ยมมันมาจากความมั่นใจแค่นั้นเลยครับอย่าไปกังวลว่าเนื้อหาของคุณมันจะเจ๋งหรือไม่เจ๋งเท่าใครชีวิตเราไม่ต้องไปแข่งกับใครครับใครจะไลฟ์สดดีไม่ได้เกี่ยวกับเราใครจะไลฟ์สดไม่ดีก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรามันเกี่ยวแค่กับตัวคุณโฟกัสไปที่ผลลัพธ์ที่คุณต้องการคือการมีตัวตนในโลกออนไลน์แล้วก็สร้างเงินมหาศาลจากการไลฟ์สดใน TikTok ซะเพราะฉะนั้นนะครับการไลฟ์สดใน TikTok ตอนนี้เนี่ยสามารถทำรายได้ให้กับคุณและคุณสามารถที่จะดังได้แบบไวๆเพราะว่า TikTok นะครับ ต้องการแบบโฟกัสคนที่ไลฟ์สดต้องใช้คำนี้ดีกว่าแอบกระซิบมาเลยนะครับเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคุณไลฟ์สดบ่อยๆนะครับเขาก็จะเพิ่มค่าการเข้าถึงให้กับคุณและยังแผ่อานิสงส์ไปถึงคลิปของคุณด้วยนะครับใครนะครับที่ติดปัญหาในการไลฟ์สดตรงไหนลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์ไว้แล้วเดี๋ยวโอป้าจะทำคลิปวิดีโอตอบกลับคุณทีละคลิปทีละคลิปให้นะครับและเดี๋ยวเราจะช่วยปลดล็อกการไลฟ์สดให้กับคุณเพราะว่าโอป้าเองไลฟ์สดตั้งแต่ปี 2017 จนถึงปัจจุบันสามารถที่จะสร้างเงิน7หลักได้จากการไลฟ์สดไม่ได้ใช้เงินยิง ad โฆษณาเลยโอป้าอีสานสวัสดีครับ